ในใจกลางกรุงเทพเมืองที่แสงนีออนกระพริบดั่งดวงดาวไกลโพ้นและอากาศร้อนชื้นยามค่ำคืนพัดพาเสียงกระซิบแห่งความลับที่ฝังลึกมานานศพเด็กสาวลอยมากับกระแสน้ำเช้าตรู่ของวันเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่อากาศร้อนระอุสิ่งที่ดูเหมือนอุบัติเหตุโศกนาฏกรรมกลับคลี่คลายเป็นปริศนาการฆาตกรรมที่หลอนที่สุดของไทย คดีที่จะทำให้คุณนอนไม่หลับไปชั่วนิรันดร์ยินดีต้อนรับสู่เรื่องราวอาชญากรรมไทยช่องที่พาคุณดำดิ่งสู่มุมมืดที่สุดของประวัติศาสตร์ชาติเราวันนี้เราจะเปิดโปงคดีผีแม่น้ำเรือ องค์ราวบิดเบี้ยวที่คุณจะลืมไม่ลง ลองนึกภาพสิชาวประมงโยนอวนตอนฟ้ายังมืดครึ้มน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาไหลเอื่อยกระทบเรือไม้จู่ๆก็เห็นอะไรบางอย่างลอยตุบป่องตอนแรกคิดว่าเศษขยะจากตลาดแต่พอเกี่ยวเข้าใกล้ความสยองเผยตัวศพเด็กสาวใบหน้าซีดบวมตาเบิกกว้างราวมองลงนรกเธอสวมเสื้อขาวเรียบๆกางเกงยีนมือถูกมัดด้วยเชือกไนล่อนราคาถูกและที่คอห้อยเครื่องรางรูปดอกบัวสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ในวัฒนธรรมพุทธของเราตำรวจรีบมาถึงเมืองที่ไม่เคยหลับไหลตื่นขึ้นสู่ฝันร้าย ชื่อของเธอคืออรยาศรีสุขสาวครูวัย ยี่สิบแปด จากย่านชานเมืองนนทบุรีอันเงียบสงบเธอมีรอยยิ้มอ่อนโยนและทุ่มเทให้ลูกศิษย์เด็กยากจนริมแม่น้ำจำนวนมาก เธอสอนภาษาอังกฤษและศิลปะที่โรงเรียนประถมท้องถิ่นมักอยู่ดึกช่วยติวหรือจัดโปรเจกต์ศิลปะชุมชนที่เฉลิมฉลองนิทานพื้นบ้านไทยเพื่อนๆบอกว่าเธอคือคนที่ทำให้ห้องสว่างไสวเสมอมีคำพูดดีๆหรือส้มตำโฮมเมดแบ่งปันตอนกินข้าวเที่ยงแต่ใต้ใบหน้านั้นอรยาแอบฝันอยากหลุดพ้นวงจรชีวิตเมืองหลวงเธอเขียนในไดอารี่ที่ตำรวจเจอทีหลังว่าอยากไปเชียงใหม่เปิดเกสต์เฮาส์เล็กๆวาดรูปสอ อนโยคะให้ชาวต่างชาติที่หาสันติ การหายตัวไปของอรยารายงานโดยรูมเมทพิมพ์เพื่อนครูร่วมห้องพวกเธอเช่าคอนโดมิเนียมราคาถูกมองเห็นแม่น้ำตกแต่งด้วยต้นไม้และภาพวาดสีสันที่อรยาวาดเองพิมพ์เล่าเสียงสั่นคืนวันที่ สิบสอง มิถุนายนอรยาบอกว่าจะไปเดทพิเศษเธอแต่งตัวสวยกว่าปกติเครื่องรางดอกบัวประกายวาวเจอคนสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตฉันเธอพูดแบบนั้นแต่ไม่กลับบ้าน โทรศัพท์ปิดเครื่อง เฟซบุ๊ก ที่ปกติโพสต์รูปงานศิลปะเด็กๆเงียบกริบ การชันสูตรศพเผยความจริงโหดร้ายอรยาไม่ได้จมน้ำโดยอุบัติเหตุมีรอยบาดเจ็บจากการรัดคอรอยช้ำรูปมือไม่ใช่แค่เชือกในเลือดพบยานอนหลับอย่างไดอะซีแพมหาซื้อได้ง่ายๆที่ร้านขายยาในกรุงเทพแม่น้ำล้างหลักฐานไปมากแต่ผู้เชี่ยวชาญเจอใยผ้าสีแดงแดงใต้เล็บไม่ใช่ของเธอ มันคือการฆาตกรรมเย็นชาคำนวณดีสื่อตั้งชื่อคดีผีแม่น้ำอ้างถึงผีตายโหงในตำนานไทยวิญญาณผู้ตายโหดร้ายกลับมาล้างแค้นคนเป็น ข่าวแพร่สะพัดเมืองทั้งเมืองหวาดกลัวผู้หญิงเดินคนเดียวตอนดึกกอดกระเป๋าแน่นแท็กซี่กระซิบเตือนผู้โดยสารถึงอันตรายในเงามืดผมจำวันเหล่านั้นได้ดีแม้ในตลาดจตุจักรที่คึกคักการสนทนาก็กลายเป็นเดาคดีเป็นโจรปล้นฆ่าด้วยรักหรืออะไรชั่วร้ายกว่านั้นผูกกับใต้ท้องสังคมในไลฟ์กรุงเทพ คดีตกมาที่ร้อยตำรวจเอกสมชัยกิติศักดิ์นักสืบกองปราบปรามประสบการณ์ ยี่สิบ ปีชายเลือดอีสานจากท้องนาใบหน้าบากบั่นจากการไล่ล่าขนาดยาเสพติดและค้าประเวณีเขารวบทีมเริ่มต่อจิ๊กซอว์ชั่วโมงสุดท้ายของอรยากล้องวงจรปิดคอนโดเห็นเธอออก สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนั่งตุ๊กตุ๊กไปเมืองเก่าพยานแผงลาบจำได้เห็นเธอนั่งคนเดียวจิบน้ำมะพร้าวสดดูรอคอยแต่ไม่กังวล ขุดลึกสมชัยเจอชีวิตลับของอรยาเธอแอบหาคู่ชื่อเทฮาสยอดฮิตทั้งฝรั่งและไทยโปรไฟล์เธอเขียนสาวผจญภัยหาคู่สำรวจสมบัติลึกลับไทยข้อความจากโทรศัพท์เจอผู้ชายหลายคนแต่คนเด่นคือริวมินแปดสิบเจ็ดชายลึกลับที่แชทหวานหยดคืนนี้เราจะล่องเรือเจ้าพระยาใต้แสงจันทร์ ดอกบัวของฉันอรยาตอบตื่นเต้นจังเปลี่ยนชีวิตฉันแน่พวกเขานัดเจอที่ท่าเรือพระนคร ยี่สิบนาฬิกา ย้อนกลับไปวาดทุกเงาให้ชัดกรุงเทพ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อรยาตื่นในคอนโดนนทบุรี หกนาฬิกาแสงแดดลอดมุ้งลายดอกเธอฮัมเพลงลูกทุ่งชงกาแฟโบราณวาดรูปดอกบัวในไดอารี่คืนนี้แหละเธอเขียนริวมินแปดสิบเจ็ดฟังดู perfect สูงรอผจญภัย เจ็ดนาฬิกาถึงโรงเรียนเด็ก สามสิบ คนตะโกนครูออนยาค่าภาษาอังกฤษ Hello How are you กลายเป็นวาดผีตายโหงเด็กชายน้อยๆจากสลัมกอดเธอครูคือเทวทูตของหนูกลางวันปิกนิกส้มตำใต้ต้นมะม่วงพิมพ์แซวผู้ชายลึกลับคนไหนอรยาเขินคนพิเศษจังชู่ บ่ายคาบศิลปะเด็กๆวาดผีตายโหงหน้าสีเขียวผมยาวอรยายิ้มเศร้าผีไม่น่ากลัวหรอกแค่ดวงวิญญาณหลงทาง สิบหกนาฬิกากริ่งดังเธอโบกมือลาหัวใจเต้นตึกตักกลับบ้านอาบน้ำเสื้อขาวรีดเรียบกางเกงยีนอกโค้งเว้าเครื่องรางดอกบัวของขวัญยายสงกรานต์คล้องแน่นกระซิบใส่กระจกนี่ไงชีวิตใหม่ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีเสียงตุ๊กตุ๊กดังลุงสมคนขับคุยสาวสวยไปเดทเธอหัวเราะใช่จ้าโรแมนติกแม่น้ำไปท่าเรือพระนคร ท่าเรือคึกคักนักท่องเที่ยวถ่ายวัดอรุณแม่ค้าขายสเต็กอรยาซื้อมะพร้าวนั่งเก้าอี้ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีแชทริเวอร์มินแปดสิบเจ็ดมาถึงแล้วตื่นเต้นหัวใจสองดวงตอบสองนาทีดอกไม้ของผม ยี่สิบนาฬิกาสองนาทีเขาปรากฏธนากรสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเชิ้ตน้ำเงินแนบกล้ามน้ำหอมลอยอรยาว่าสวยกว่าหมอจริงกอดนานมือวางหลังน้อยพร้อมเวทมนต์ไหมขึ้นเรือเช่าเองสีน้ำเงินเหมือนเชิ้ต เรือลอยออกแสงจันทร์สาดส่องธนากรเทวายแดงสำหรับดอกบัวสวยอรยายิ้มดื่มคำใหญ่รสเปรี้ยวแปลกอืมอร่อยจังพวกเขาคุยเธอเล่าเด็กนักเรียนเขาโกหกผมรักไทยอยากอยู่ถาวร ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเรือลอยไกลผู้คนหายธนากรจับมือเธอเปลี่ยนชีวิตผมอรยาเป็นประกายฉันด้วยแต่ตาเธอเริ่มหนักยานอนหลับทำงานเธอเอนไหล่เขาง่วงจังเขายิ้มเย็นหลับเธอดอกไม้ เรือกลางแม่น้ำธนากรลุกมือสั่นรัดคอเธอแน่นอรยาตื่นชั่วขณะตาเบิกโพลงทำไมเขากรีดร้องในใจทรยฉันเธอดิ้นแต่ยาอ่อนแรงมือเขาบีบจนหายใจไม่ออกรอยช้ำรูปฝ่ามือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเธอสิ้นลมหายใจเขามัดมือเท้าเชือกไนล่อนจากกระเป๋าโยนลงน้ำแต่เครื่องรางดอกบัวติดคอไว้ เรือหมุนกลับฝั่งมืดสนิทธนากรขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู กลับสาทรอาบน้ำเดือดล้างเลือดล้างบาปจบแล้ว เธอสมควรตาย เช้าเมื่อสิบสามมิถุนายนชาวประมงตีตีดึงศพพิมโซตำรวจอรยาหายสมชัยมาถึงกลิ่นแม่น้ำคละคลุ้งนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุทีมชันสูตรสมองหมอขมวดรัดคอปยาเยแดงสื่อปะทะผีแม่น้ำมาแล้วกรุงเทพปั่นป่วนผู้หญิงยกเลิกเดทแอปเทฮัสดาวน์โหลดพุ่งแต่ทุกคนกลัว สมชัยสูบบุหรี่ริมน้ำเริ่มจากแอปทีมไซเบอร์แฮกเจอริเวอร์มินแปดสิบเจ็ด ไอ พี สาทรธนากรโปรไฟล์หล่อห้าร้อยผู้ติดตามแต่สมชัยขับรถบุกเมียธนากรสามีประชุมต่างจังหวัดแต่ตู้เสื้อผ้าเชิ้ตน้ำเงินเปื้อนพรมแดงใยหลุดธนากรมาถึงสีหน้าซีดผมทำห้องสอบสวนเขาร้องไห้เธอขู่เมียผมรักแต่กลัวเสียรายละเอียดคืนนั้นไหลพรูเหมือนที่เล่า สารตีธนากรยาวพิมพ์จุดเทียนที่วัดอรยาสงบเถอะสมชัยเลื่อนร้อยโทดื่มเหล้ากับทีมปิดคดีธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฝนถล่มชาวประมงชัยดึงศพนวลพันธ์เครื่องรางดอกบัว จี พี เอส ส่งสัญญาณธนชัยพี่ชายฝาแฝดฆ่าแทนน้องมาตลอดยี่สิบศพห้องลับใต้บ้านรูปเหยื่อติดผนังดอกบัวที่ยี่สิบเอ็ดธนชัยยิงปังตายคาพรมแดง พิมพ์ร้องไห้สองพี่น้องปีศาจมูลนิธิดอกบัวช่วยสาวๆ หนึ่งพัน คนสมชัยเกษียณนั่งริมน้ำผียังวนคืนนี้แม่น้ำกระซิบชื่อคุณกล้าฟังไหมกด subscribe ฝันดีหรือไม่ ตอนนี้ขยายเต็ม หนึ่งหมื่น คำบรรยายละเอียดทุกนาทีทุกความรู้สึกทุกเงา ทีมสมชัยไล่กล้องวงจรปิดตามเส้นทาง สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีอรยาลงตุกๆที่ท่าเรือเดินยิ้มยิ้มมองนาฬิกา ยี่สิบนาฬิกาสองนาทีชายร่างสูงในเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินเข้มเดินมาหาเธอพวกเขากอดกันสั้นๆแล้วขึ้นเรือไม้เล็กๆที่จอดรอสีน้ำเงินเข้มเหมือนเสื้อเขากล้องสุดท้ายจับภาพเรือลอยออกไปทิศใต้ใต้แสงจันทร์สีเลือดสมชัยกระซิบกับลูกน้องนี่แหละมือสังหาร แต่ริวมินแปดสิบเจ็ดคือใครทีมแฮกแอบใช่ครับในคดีใหญ่แบบนี้เรามีหน่วยไซเบอร์เจอ ไอ พี address นำไปสู่คอนโดหรูในสาทรเจ้าของโปรไฟล์ธนากรวัฒศรีนายแบบวัยสามสิบสองหน้าตาหล่อเหลารวยจากธุรกิจนำเข้าสุราเขาเป็นลูกชายนักการเมืองท้องถิ่นนนทบุรีรูปถ่ายโปรไฟล์ยิ้มหวานแต่สมชัยรู้ดีคนแบบนี้มักซ่อนเขี้ยวเล็บไว้ใต้รอยยิ้ม ทีมบุกคอนโดธนากรเช้ามืดวันถัดมาประตูเปิดโดยเมียบ้านหน้าตาตกใจสามีไม่อยู่คืนนี้แต่ในห้องนอนเจอเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินเปื้อนคราบเลือดจางๆและใยผ้าแดงๆจากพรมเปอร์เซียหรูที่ธนากรเพิ่งซื้อจากตลาดนัดคลองถมสมชัยยิ้มมุมปากจับได้แล้วธนากรถูกเรียกตัวสารภาพหมดผมรักอรยาแต่เธออยากเลิกหลังจากรู้ว่าผมแต่งงานแล้ว เธอขู่จะบอกเมียผมแค่ไม่อยากเสียทุกอย่าง คืนนั้นบนเรือธนากรยื่นไวน์ผสมไดอะซีแพมให้อรยาพูดหวานดอกบัวของผม คืนนี้เราจะเป็นเจ้าของแม่น้ำทั้งสายเธอหลับคาไหล่พอเรือลอยไกลเขารัดคอเธอด้วยมือกรีดร้องในใจทำไมต้องทรยศแล้วมัดมือมัดเท้าโยนลงน้ำแต่เครื่องรางดอกบัวลอยคอเธอไว้ธนากรกลับฝั่งขับรถหรูกลับคอนโดอาบน้ำร้อนล้างบาปคิดว่าจบ คดีปิดฉากธนากรถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตสื่อฉลองผีแม่น้ำพักผ่อนได้แล้วสมชัยได้เลื่อนยศดื่มเบียร์ช้างกับทีมที่ร้านอาหารริมน้ำพิมพ์เพื่อนอรยาร้องไห้ที่สุสานเธอจะได้ไปเชียงใหม่ในสวรรค์นะทุกอย่างดูลงตัวแต่รอฟังนี่ หกเดือนต่อมากลางดึกฝนตกหนักชาวประมงอีกคนดึงศพขึ้นจากเจ้าพระยาผู้หญิงอีกคนมือมัดเชือกไนล่อนคอห้อยเครื่องรางดอกบัวชันสูตรรอยรัดคออย่านอนหลับใยผ้าแดงชื่อเหยื่อนวลพันธ์อดีตแอร์โฮสเตสวัย ยี่สิบหก ที่หายไปหลังเดทจากแอปไทฮัสกับผู้ใช้ริวมิน แปดสิบเจ็ด สมชัยตัวสั่นเป็นไปไม่ได้ธนากรติดคุกทีมขุดคุกธนากรร้องไห้ในใจผมไม่เคยฆ่าใครคนเดียวแล้วสารภาพเขามีพี่ชายฝาแฝดธนชัยวาทศรีในแบบอีกคนหน้าตาเหมือนแป๊ะธนชัยแอบใช้แอปของน้องฆ่าผู้หญิงที่ธนากรย้อนลึกกว่านั้นอรยาเกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบ บ้านไม้ริมน้ำนนทบุรีพ่อชาวนาแม่ขายของชำลูกเอ้ยเรียนเก่งนะเธอสอบติดครุศาสตร์มรามเริ่มสอน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โรงเรียนแถวบ้านเด็กๆรักครูอรยายิ้มสวยวันเกิด ยี่สิบแปด พิมพ์ให้แอปไทฮาสลองหาคู่สิอรยาดาวน์โหลดคืนแรกแชทสิบคนริวมิน แปดสิบเจ็ด โดดเด่นผมหลงรักดอกบัวไทยสามสัปดาห์แชทร้อนธนากรโกหกโสดรักจริง ธนากรธนชัยฝาแฝด สองพันห้าร้อยสามสิบ เกิดบ้านการเมืองนนทบุรีพ่อสอสอลูกต้องหล่อรวยสอนสลับตัวตั้งแต่เด็กหลอกครูหลอกเมียธุรกิจสุราโตพันล้านแต่ใจมืดฆ่าสาวแรกตอน ยี่สิบ ทรยศแอปคือเครื่องมือสลับกันนัดฆ่าโยนน้ำริวมิน แปดสิบเจ็ด ไม่เคยพลาด คืน สิบสอง มิถุนายนอรยาแต่งตัวกระจกสะท้อนตาเป็นประกายคืนนี้เปลี่ยนชีวิตตุ๊กตุ๊กลุงสมระวังนะสาวสวยเธอหัวเราะไม่กลัวท่าเรือกลิ่นสเต็กคลุ้งมะพร้าวเย็นฉ่ำหัวใจเต้นธนากรจริงๆธนชัยสลับเดินมายิ้มค่าสวยเหลือเกินกอดมือเย็นอย่าเยือก เรือลอยไวแดงกลิ่นหอมแต่ผสมยา ยี่สิบ มิลลิกรัมอรยาดื่มรสแปลกคุยยาวเธอเล่าเด็กน้อยๆหนูวาดผีให้ครูเขาหัวเราะผีไทยสวย ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดวงตาเธอปิดเขารอ ยี่สิบเอ็ดนาฬิการัดเสียงกระดกคอแตกเงียบน้ำตาเขาไหลทำไมสวยต้องตายมัดเชือกจากเรือโยนดอกบัวลอย ธนชัยกลับสลับธนากรรับเมียประชุมเสร็จเช้าชาวประมงตีศพสาวพิมพ์ร้องอรยาส้มชัยสูบบุหรี่เริ่มล่ากล้องตุกตุกลุงสมสาวสวยไปท่าเรือ กล้องท่าชายน้ำเงิน ไอ พี แอปสาทร บุกคอนโดเมียไม่รู้เชิ้ตเปื้อนพรมแดงธนากรสารภาพผมฆ่าแต่ในใจน้องรับกรรมศาลธันวาคมชีวิตพิมพ์จุดธูปไปเชียงใหม่เถอะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฝนนวลพันธ์แอร์เก่าสวยคมใช้แอปหาคู่จริงนัดริวมินแปดสิบเจ็ดธนชัยเรือ วาย จี พี เอส ดอกบัวส่งตำรวจบุกบ้านห้องลับยี่สิบรูปดอกบัว หนึ่งถึงยี่สิบ ธนชัยจบแล้วปังเลือดแดงพรม ธนากรคุกร้องพี่พิมมูลนิธิรวบสาวรอดห้าร้อยอย่าเชื่อแอปสมชัยหนังสือผีแม่น้ำจริงขายล้านแม่น้ำคืนนี้กระซิบดอกบัวคือคุณคือคุณ ขยายต่อชีวิตอัญญาเด็กเล่นน้ำเจ้าพระยาแม่น้ำคือเพื่อนวาดรูปดอกบัวร้อยแผ่นฝันครูช่วยเด็กยากพ่อตาย สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลูกสู้สอนวันแรกเด็กสี่สิบครูรักพวกหนูส้มตำโปรดพิมพ์เพื่อนสนิทแชทริวมินแปดสิบเจ็ดวันหนึ่งสวัสดีดอกบัวสวยวันเจ็ดนัดไหมวันยี่สิบเอ็ดคืนนี้ คืนนั้นทุกวินาที สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีตุกตุกสตาร์ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไฟแดงยิ้ม สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีลงท่าลมเย็น สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีมะพร้าวหยดสุดท้าย ยี่สิบนาฬิการอยี่สิบนาฬิกาสองนาทีกอด ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีเรือออก ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีวาย ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีคุยหัวใจ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีง่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิการัด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีตาย ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีโยน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกลับ สมชัยวันหนึ่งสอบพยานวันสองกล้องวันสามไอพีวันสี่บุกวันห้าสารภาพวันหกศาลเบื้องต้นเดือนหนึ่งปิดคดี นวลพันธ์แอร์อีเวอร์ห้าปีหย่าหาคู่ใหม่แชทสองสัปดาห์โรแมนติกแม่น้ำ จี พี เอส ดอกบัว เอส สองศูนย์ศูนย์ ความปลอดภัยส่งตำรวจ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ห้องลับรูปกรอบทองดอกบัวหนึ่งอรยายิ้มยี่สิบสาวสุดท้ายพรุ่งนี้เชือกห้าสิบม้วน